แล้วครับกลับสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยครับวันนี้ผมจะพาเพื่อนเนี่ยไปดูคอนเทนต์ของ NIGHTCROWS ครับในเรื่องของ7โทเค็นนะครับเราเนี่ยจะต้องหาเหรียญโทเค็นเนี่ยอย่างไรได้บ้างครับเรามาเจาะลึกข้อมูลต่างๆเลยครับกับตัวเกมกับเซิร์ฟ Global นะครับคลิปนี้เนี่ยผมจะบอกเพื่อนๆไว้ว่าผมจะทำกิลอยู่นะครับซึ่งกิลที่ผมจะทำเนี่ยเป็นกิลที่ไม่เกี่ยวกับการ war นะครับผมจะทำกิลที่เกี่ยวกับการหาของนะครับและปรึกษากันในเรื่องของว่าเราจะไปฟาร์มที่ไหน และไปเจาะลึกหาของได้ที่ไหน และโทเค็นต่างๆเนี่ยเราจะสร้างรายได้ได้อย่างไร ซึ่งกิลนี้จะเป็นกิลสำหรับใช้ในการฟาร์มอย่างเดียวครับ ใครที่ชอบการฟาร์มใครไม่ชอบซีเรียสของเรื่องของการ war ครับอย่าลืมนะครับเพื่อนๆนะสามารถเข้ามาอยู่ในกิลผมได้นะครับ ซึ่งถ้าใครสนใจนะครับที่อยากจะเข้ากิลผมนะครับ ซึ่งกิลผมต้องบอกไว้อย่างนี้นะ ไม่ใช่กิลที่ใช้ในการ war ครับแต่จะเป็นกิลที่ใช้ในการล่าของและหาของไปพร้อมๆกันครับ และช่วยกันอัพเลเวลกิลเพื่อที่จะให้ทุกคนเนี่ยสามารถฟาร์มได้โดยใช้ buff จากกิลนั่นเองครับ นี่ก็จะเป็นจุดประสงค์หลักนะครับ จุดประสงค์จะไม่เกี่ยวกับการไปตีคนนะครับ จุดประสงค์ไม่เกี่ยวกับการที่จะไป PK กับคนนะ มันเกมฟรี PK อยู่แล้วนะครับ แต่เราจะไม่ฟรี PK กับใครครับ เราจะล่าและหาของมาขาย เป็นกิลที่ล่าทรัพยากรมาขายในตลาดกลางครับ และสร้างรายได้ครับ โอเค ใครสนใจยังไงก็อย่าลืมครับ ผมจะทิ้งลิงก์ใต้ Discord นะครับ เพื่อนๆสามารถเข้ามาที่ Discord ได้นะครับ และปรึกษากันได้ตลอดเวลาเลยนะครับ ในเรื่องของการทำกิลเกี่ยวกับกิลสายฟาร์มนั่นเองครับ ใครชอบหรือไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปครับ ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม รับเติมเกมในราคาที่ถูกครับ กับร้าน ACK Game Top Up นั่นเองครับ เป็นร้านรับเติมเกมแพ็กมากมายครับ ไม่ว่าจะเป็นเกมเก่าและเกมใหม่ล่าสุดครับ มีแพ็กเติมเกมให้กับเพื่อนๆในราคาที่ถูกรับประกันถูกกว่าที่เราจะไปเติมเองครับ สะดวกปลอดภัยเติมไว 100%ครับ กับร้านที่จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายปลอดภัยแน่นอน อย่าลืมครับใครสนใจคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปของผมครับ และอย่าลืมเช็คเครดิตเพจครับที่ลิงก์ใต้คลิปเหมือนกัน ถ้าเพื่อนๆเติมแล้วอย่าลืมให้เครดิตช่อง BL Gamer ด้วยครับ เพื่อนๆอาจจะได้ความรวดเร็วและบริการรับเติมที่ราคาถูกกว่าที่เราจะไปเติมเองเอาละครับทีนี้เรามาพูดกันเข้าเรื่องก่อนแล้วกันครับว่าเราจะไปหาทรัพยากรโทเค็น7โทเค็นเนี่ยจากที่ไหนครับ อันดับแรกครับเราดูสำหรับแร่โมริออนครับสำหรับแร่โมริออนครับเราจะไปหาจากที่ไหนหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นโทเค็นนะครับโทเค็นเนี่ยเขาเรียกว่าโทเค็นโมริออนครับสำหรับโมริออนเนี่ยเราไปดูกันครับว่าเราจะหาได้จากที่ไหนได้บ้างหนึ่งก็คือนะครับสำหรับแร่โมริออนครับหนึ่งก็คือเราจะต้องไปลง dungeon รายวันครับ dungeon รายวันเนี่ยก็จะมีตั้งแต่เลเวล30เลเวล40และเลเวล50 60นะครับถึง70นะครับก็จะเป็น dungeon เป็น dungeon แบบไหนครับให้เรากดไปที่ dungeon นะครับผมก็เซิร์ฟ global เนี่ยผมมองว่าน่าจะเป็นเหมือนกันนะครับคล้ายๆมีความคล้ายคลึงกันมากพอสมควรแหละนะเพราะว่า ถ้าจะเปลี่ยนเนี่ยไม่รู้จะเปลี่ยนอะไรนะครับ เปลี่ยนได้แค่เฉพาะอีเวนต์นะครับตรงนี้นะที่จะเอาของต่างๆเนี่ยตรงนี้เข้ามาใส่นะครับก็จะเปลี่ยนแปลงแค่นี้ แต่ว่า 2 ชิ้นเนี่ยน่าจะเป็นของสำคัญที่จะต้องติดไปในดันด้วยเหมือนกันครับ ดันนี้เนี่ยเขาเรียกว่าดันรายวันนะครับ เรามีเวลา 1 ชั่วโมงทุกคนนะครับต่อวันที่เขาจะให้เราเนี่ยสามารถลงไปฟาร์ม 1 ก็คือ โก2ก็คือเหรียญโมริออนนะครับแล้วก็ฟาร์มมอนด้วยเหมือนกันนะ ก็จะได้ในส่วนของ EP มอนด้วยนะครับในตรงนี้แต่ EP มอนมันจะไม่เยอะนะทุกคนนะสำหรับดันนี้นะครับ ดันนี้เนี่ยส่วนใหญ่จะเยอะในส่วนของโกซะมากกว่าครับและแร่โมริออนนะครับนี่ขึ้นอยู่กับดวงครับใครจบ damage ไปก็มีโอกาสได้เยอะมากขึ้นกว่าเดิมครับและก็ต้องพกดวงไปด้วยนะสำหรับแร่โมริออนครับเป็นแร่ที่สำคัญมากๆนะครับถามว่ามันเอาไปใช้อะไรบ้างครับ หลักๆเลยครับทุกอย่างเลยต้องใช้แร่นี้เลยครับโมริออนเนี่ยเป็นโทเค็นหนึ่งนะครับถ้าเรานะครับมันก็จะแยกออกว่าถ้าเราอยากจะขายนะครับโมริออนเนี่ยเราจะขายเป็นโทเค็นหรือเราจะขายในตลาดกลางก็ได้นะครับเราสามารถ swap กันได้นะถ้าเราอยากจะซื้อนะครับจากโทเค็นหรือ block chain ของเกมนะครับก็สามารถนะครับโอนเหรียญ WEMIX เนี่ยเข้ามาซื้อได้นะครับต้นทางก็คือ WEMIX นะทุกคนนะไม่ใช่ WEMIX DON นะครับเราต้องเติมเหรียญ WEMIX เข้า block chain ก่อนและค่อยแลกเป็น WEMIX DON นะครับในลักษณะของฟังก์ชันของโทเค็นในการแลกเปลี่ยนเนาะพอมันเป็น WEMIX DON เนี่ยเราค่อยเอามาซื้อในเกมนะครับที่จะเป็นโทเค็นโมริออนและค่อยเอาโมริออนเนี่ย swap นะครับกลับมาเป็นตัวแร่นั่นเองครับอันนี้ก็จะเป็นหลักการของ Exchange ในตัวของเกมนะครับผมประมาณนี้นะทุกคนไม่งงแหละอ่ะเพราะว่าถ้าใครเคยเล่นเกม WEMIX อะผมว่าไม่งงแน่นอนนะครับระบบนี้ก็ง่ายๆครับแต่หลักๆเลยคือการใช้โมริออนเนี่ยคือมันเป็นอะไรที่ burn เยอะมากครับเป็นแร่ที่ค่อนข้างสำคัญมากๆหลักๆเลยนะครับความต่างในเรื่องของ damage นะครับ ในเรื่องของ damage ชุดอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยความต่างมันอยู่ที่ใครจะล่าโมริออนได้เยอะกว่าชาวบ้านนั่นเองครับใครล่าเยอะมันก็เป็นตัวบ่งบอกอยู่แล้วเนาะว่าจะเก่งกว่าชาวบ้านนะครับผมก็ประมาณนี้สุลต่านเนี่ยต้องการอยู่แล้วครับเพราะเขาจะต้องนำมาสร้างอุปกรณ์ฟ้าครับผมอย่างแรกเลยที่ทุกคนต้องไล่หาจริงๆก็คืออาวุธนะครับก็คืออาวุธฟ้านี่แหละอาวุธฟ้าถามว่ามันสร้างกับโมริออนอย่างไรครับเราไปดูฟังก์ชัน craft นะครับฟังก์ชัน craft เนี่ยค่อนข้างที่จะใช้โมริออนทุกอย่างเลยอะไปที่อาวุธก่อนแล้วกันครับอาวุธเนี่ยใช้โมริออน10เห็นไหมก็ใช้เหมือนกันครับชุดอุปกรณ์ก็เหมือนกันทุกคนสำหรับอาวุธรองก็ใช้โมริออนเหมือนกันครับ10นะอุปกรณ์นะครับเห็นไหมก็ใช้10นะครับแล้วก็ในส่วนของชุดนะครับชุดเนี่ยชุดฟ้าก็ใช้โมริออนนะเห็นไหมก็จะประมาณนี้นะครับเอาล่ะถามว่ามันมีเฉพาะชุดเหรอไม่ครับมันสามารถ craft skill ก็ได้นะครับเห็นไหม skill ก็ใช้โมริออนเหมือนกันครับผมเห็นไหม ใช้เยอะมาก passive ม่วงครับก็ใช้โมริออนครับ100เลยเห็นไหม แล้วก็ skill อัพคัมภีร์นะครับก็เหมือนกันอย่างที่2ครับเรามาดูเหรียญนะครับเหรียญตราแบบอาชีพขั้นสูงครับก็คือมันจะเป็นโทเค็นโปรโมทครับผมโทเค็นโปรโมทเนี่ยถามว่ามันหาได้จากไหนนะครับพอเรากลับเมืองทุกคนให้เราเนี่ยมาติ๊กสัญลักษณ์แบบนี้ครับเป็นรูปถุงดาบอย่างนี้นะให้เรามาหา NPC ครับมันจะเป็นจุดแรกที่เราจะสามารถแลกตราเปลี่ยนอาชีพขั้นสูงได้ครับก็คือเราเนี่ยจะต้องใช้ 120,000นะครับ 120,000ของตราตรงนี้นะตราโทเค็นตรงนี้เนี่ยถามว่ามัน drop จากไหนนะครับตราโทเค็นเนี่ยจะ drop อยู่ 3 ที่นะครับอ่ะตรงไหนได้บ้างเดี๋ยวผมจะไล่ไปให้กับเพื่อนๆก่อนนะก่อนที่จะมาถามว่ามันนำไปใช้งานอะไรนะครับตรงนี้นะ dungeon นะครับให้เราไปฟาร์มอยู่นะครับก็คือ dungeon รายสัปดาห์ครับก็คือตรงนี้เห็นไหมตราตรงนี้แหละที่เราจะใช้ในการแลกนะครับ120,000แต่โกโบไม่รู้นะครับจำนวนเขาจำนวนเท่าไหร่ว่าจะต้องใช้ตราเท่าไหร่ในการแลกเหรียญโปรโมทนะครับ มันก็จะเห็นแล้วครับ อันนี้ก็คือรายสัปดาห์นะทุกคนเป็นดันข้ามเซิร์ฟครับ ก็คือทุกคนในเซิร์ฟอ่ะ เซิร์ฟทุกเซิร์ฟนะครับ ก็จะมาอยู่ในรวมกันของดันนี้ ดันนี้เนี่ยเปิดฟรี PK เลยนะครับ ตีหัวนี่แบบกระแตกกระจายอ่ะ ใครฟาร์มทับที่คือ โอ้ยหัวแตก <laughs> ต้องไปกับเพื่อนครับ หรือว่ามีคนที่ damage สูงๆคุ้มครองหน่อยนะครับ ถ้าเราใช้ bot นะครับ1จอ2จอไปด้วยกันเนี่ยก็ระวังกันดีๆนะครับ ตรงนี้เนี่ยฟาร์มแล้วมันได้โทเค็นตรงนี้ด้วยนะครับ เก็บสะสมมาแล้วก็ 120,000ใช่ไหมมาทำการแลกตรงนี้ครับ เราก็จะได้โทเค็นโปรโมทครับ ก็คือ 1 วันเนี่ยสามารถแลกได้ 3 ครั้งนะครับ ผมก็เก็บสะสมกันให้เยอะๆ และอีกที่หนึ่งครับสามารถแลกได้จากที่ไหนครับ ก็คือให้เราเนี่ยครับมันจะมี NPC ข้างๆกันเลยนะทุกคน ให้เราเข้าไปตรงนี้ครับ และให้เราเลือก 25,000ครับ มันใช้ 25,000 โกนะครับ ค่อนข้างเยอะนะ ตรงนี้เนี่ยก็ฟรี PK เหมือนกันครับ ตีกันได้เหมือนกันทุกคน เราเนี่ยสามารถเลือกฟาร์มได้เลยครับ แรกๆเนี่ยผมแนะนำว่าให้เราฟาร์มอยู่ที่เลเวล 40 ครับ ก็จะมีอยู่ 2 ที่ 1 ที่อยู่ตรงนี้ครับ และอีก 1 ที่อยู่ข้างบนนะครับ ตรงนี้ก็สามารถฟาร์มได้ 2 ที่ครับ ตรงนี้เนี่ยไม่สามารถวาร์ปได้นะครับ เราต้องวิ่งไปกดตำแหน่งว่างตรงไหนก็ได้ครับ แล้วก็วิ่งไปอย่างเงี้ย ตัวละครของเราเนี่ยเดี๋ยวมันเหาะเหินเดินอากาศไปเองครับ นี่ไง เห็นปะล่ะ เราก็จะสังเกตนะครับ ตรงนี้เนี่ยของมันค่อนข้างเยอะนะ ของไอเทมที่มันจะ drop ให้กับเรานะครับ ดูดิ โอ้โห เยอะแยะมากมายครับ แต่หลักๆที่เราจะต้องการในวันนี้นะครับ ก็คือเจ้าตัวเหรียญโทเค็นตรงนี้เห็นปะที่มันจะ drop นะครับ เราจะต้องเอาไปแลก ตราเปลี่ยนขั้นสูงเพื่อจะเป็นโทเค็นโปรโมทนะครับ ถ้าใครอยากจะหารายได้เนาะทุกคน นี่เห็นไหมตึ๊บตึ๊บนี่พอเราตีนะครับ มันก็จะมีโอกาส drop นะ มันไม่ใช่แบบว่าจะ drop ทุกตัวนะครับ มีโอกาส drop นะทุกคน ก็พยายามเอา buff เอาอะไรมาใส่ให้เรียบร้อยนะครับ เพราะว่ามอนตรงนี้เนี่ยค่อนข้างหนานะทุกคน และมันมีมอน auto ด้วยนะที่จะเป็นปืนผาอย่างนี้ครับ เห็นปะมันจะ auto ให้กับเราเห็นไหมเนี่ย drop แล้ว 80 นะครับ 80 ชิ้นเนี่ยประมาณนี้นะครับ CP หลักๆเลยผมว่าน่าจะอยู่ประมาณ 70,000เนี่ยพอขึ้นมายืนได้นะครับ ยืนเดี่ยวได้แต่ถ้าใครมาเป็นตี้จะดีนะครับ ช่วยยืนกันแล้วก็จบมอนไวๆเหรียญ drop มันก็จะได้เยอะมากขึ้น อันนี้ก็จะเป็นการหาโทเค็นอีกรูปแบบหนึ่งสำหรับเหรียญโปรโมทนะครับ ต่อมาครับทุกคนเหรียญที่3นะครับก็คือเหรียญเกียร์ครับก็คืออะไหล่บินนั่นเอง เหรียญเกียร์ถามว่าหามาจากไหนครับโอเคครับเหรียญที่2เหรียญเกียร์ครับเหรียญเกียร์เนี่ยก็คืออะไหล่บินนะครับหรืออะไหล่เครื่องบิน ถามว่ามันจะหาได้จากที่ไหนครับมันคือเหรียญโทเค็นก็คือตรงนี้นะครับนี่คือเหรียญโทเค็นนะโทเค็นที่3นะครับที่ผมกำลังจะพูด ถามว่ามันหาได้จากที่ไหนครับเราติ๊กเข้าไปเลย อันดับแรกครับได้จากการแลกเปลี่ยนครับแลกเปลี่ยนได้จาก NPC นะทุกคนนะ NPC เนี่ยให้เราสังเกตนะครับพอเราเข้ามาในเมืองให้เรากดรูปแว่นอย่างนี้ครับมันจะเป็นสัญลักษณ์แบบนี้ครับมีปีกนกแบบนี้นะมันใช้ทรัพยากรนี้ในการแลกนะทุกคนรายวันเราสามารถแลกได้นะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันครับเหรียญตรงนี้เนี่ยถามว่ามันเป็นโทเค็นนะทุกคนเราต้องหาด้วยนะครับถ้าใครอยากจะหารายได้หรือถ้าใครอยากจะทำของเนี่ยถามว่ามันทำด้วยอะไรใช่ไหมครับถ้าเราเอาไปทำเนี่ยเราจะ craft ออกมาเป็น กล่องสุ่มปีกนะครับเราสามารถมีโอกาสได้ปีกม่วงครับแต่ไม่ใช่แบบ 100% นะทุกคนมันคือการสุ่มนะครับนี่เห็นไหมถ้าเราได้นะสำหรับเกียร์นะครับถ้าเป็นสีฟ้าเนี่ยใช้เกียร์ระดับขั้นล่างนะครับแต่ถ้าเป็นสีอย่างนี้ถ้าเป็นสีม่วงเนี่ยต้องใช้เกียร์ระดับสูงนั่นเองครับหรือโทเค็นเกียร์ครับเราสามารถแลก1วันครับได้10ชิ้นเลยนะทุกคนโดยใช้ตราตรงนี้นะครับนี่โดยใช้ตราปีกตรงนี้นะตราปีกตรงนี้ถามว่าหามาได้จากไหนครับอ่ะทีนี้เราเข้ามาดูตรงนี้ครับผมจะพาเพื่อนไปดูตรานะครับตราตรงนี้เนี่ยมันคือตรา quest นะครับผม quest ประจำวันนะทุกคนเห็นไหมเราทำ quest ประจำวันเนี่ยเราก็จะได้ตราพวกนี้มาครับก็เก็บสะสมมาเรื่อยๆนะทุกคนแล้วก็ค่อยมาแลกนะครับนั่นเห็นไหมการทำ quest ประจำวันเนี่ยมันก็จะมีผลในเรื่องของการหารายได้ด้วยครับมันคือการหา ผลรายได้จากเหรียญเกียร์นั่นเองครับและอีกอย่างหนึ่งนะครับหามาได้จากไหนก็คือการตีบอสบอสเนี่ยมันจะมีบอสโลกครับเห็นไหมบอสโลกเนี่ยถ้าเราตี1ครั้งนะครับต่อวันเนี่ยเราสามารถตีได้1ครั้งครับเราก็จะรับรางวัล200เห็นไหม200แต้มเพื่อจะมาแลกเหรียญเกียร์นั่นเองครับและอีกอย่างหนึ่งครับถามว่าได้จากอะไรได้จากการย่อยปีกนั่นเองครับถ้าเราสมมุติว่า เราสุ่มปีกออกมาแล้วเราได้ตัวซ้ำนะครับเราก็จะทำการย่อยใช่ไหมอ่ะอย่างเช่นของผมนะครับแรกมาเนี่ยผมจะเอาไปทำอะไรใช่ไหมผมก็จะเอามา craft นะครับเป็นปีกม่วงครับเพื่อที่จะลุ้นรับนั่นเองครับในส่วนของปีกม่วงนะปุ๊บ ได้มาแล้วมันก็จะมีโอกาสด้วยนะครับว่าติดขายได้เนี่ยถ้าแบบนี้ติดขายได้นะครับนี่เห็นไหมขายได้399เพชรครับคือแพงมากนะคือมันมีโอกาสในการติดขายได้ทุกคนมันไม่ใช่แบบ 100% นะอันนี้คือผมดวงดีครับผมไม่เปิดนะทุกคน ผมไม่เปิดแล้วผมเอาไปขายดีกว่าว่ะโอ้ราคาดีจ้าโอเคผมขายเอาเพชรนะเพื่อที่จะเอาไปทำของนะครับโอเคนะอยากใส่ของม่วงอะไม่ใช่อะไรหรอกนะครับโอเคนะอ่ะมันก็จะสุ่มนะครับปีกออกมาให้กับเราถ้าปีกของเราเนี่ยมันซ้ำนะครับมันซ้ำเนี่ยมันจะเป็นขาวดำแบบนี้ครับมันจะเป็นมืดๆแบบนี้เราก็ทำอะไรไม่ได้แต่ถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยคือเราได้ของใหม่เราจะได้เพิ่ม CP เห็นไหม CP เพิ่ม200นะครับถ้าเรากดใช้แล้วทีนี้นะครับเราก็จะทำการย่อยนะของที่มันซ้ำนะครับเพราะว่าเรานำไปใช้ไม่ได้อ่ะเรากดเห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหมครับ มันได้จากการย่อยด้วยเหมือนกันก็คือย่อยปีกที่ซ้ำนะครับมีโอกาสนะมันไม่ใช่แบบได้ 100% เห็นไหม <laughs> มันมีโอกาสนะครับต่อมาครับเราสามารถหาตัวโทเค็นเกียร์เนี่ยได้จากที่ไหนได้บ้างนะครับเราสังเกตดีๆนะครับมันจะมีรูปกำปั้นตรงนี้ครับเราสามารถนำไปแลกเป็นเหรียญเกียร์ได้นั่นเองครับเราก็เห็นสัญลักษณ์เกียร์ใช่ป่ะตรงนี้นะครับนี่เราก็สามารถเอารูปกำปั้นเนี่ยมาทำการแลกนะครับได้วันละ3เหรียญนั่นเองครับสำหรับเหรียญโทเค็นเกียร์เนาะถามว่ารูปกำปั้นนะครับมันหามาจากไหนตรงนี้เนี่ยมันคือ เหรียญตราที่ทำสงครามหรือว่าเวลาเราไปตบไปตีใครนะครับไป PK ใครเนี่ยเราก็จะได้ตัวเหรียญนี้มานะครับมันก็จะจำกัดนะครับวันละ 200,000นะครับเป็นแต้ม PVE นะทุกคนนะมีแต้ม PVE มี PVP ด้วยนะครับแต้มนี้เนี่ยก็จะเก็บสะสมให้กับเราตรงนี้นะครับอันนี้ก็สังเกตได้ว่าผมไม่ค่อยที่จะไปตบตีกับใครนะครับผมประมาณนั้นนะในส่วนของเหรียญพาไพรัสครับพาไพรัสโบราณเนี่ยเราสามารถหาได้จากในเกมได้นะครับก็คือเจ้าตัวตรงนี้ครับผมนี่มันก็จะเป็นคัมภีร์เอาไว้สามารถสร้างนะครับในส่วนของอาวุธและก็อาวุธรองอุปกรณ์ชุดได้หมดเลยครับเป็นอุปกรณ์ที่เป็นโทเค็นที่เรียกได้ว่าเป็นโทเค็นสำคัญหลักๆกับโมริออนเลยก็ว่าได้นะครับเพราะว่า2ตัวนี้เนี่ยมันจะควบคู่กันไปตลอดนะครับเวลาเราสร้างอาวุธฟ้าหรืออุปกรณ์ฟ้าต่างๆนะครับในส่วนของประดับเนี่ยก็ยังจำเป็นต้องใช้พาพารัสกับโมริออนครับ2โทเค็นนี้หลักๆสำคัญเลยถามว่ามันหาได้จากที่ไหนนะครับสำหรับโมริออนเนาะสำหรับเหรียญโทเค็นครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนไปดูนะครับเราสามารถฟาร์มได้จากบอสกิลนั่นเองครับบอสกิลเนี่ยขึ้นอยู่กับหัวกิลเนาะจะเปิดให้เราตีตอนไหนนะครับหมด cooldown แล้วก็สามารถตีได้ตลอดเลยนะสำหรับบอสกิลนะครับตรงนี้เนี่ยค่อนข้างเป็นไอเทมสำคัญนะครับบอสกิลเนี่ยมีเยอะมากของสำคัญนะทุกคนนะทุกคนเนี่ยจำเป็นนะครับต้องไปตีบอสกิลอยู่แล้วครับบอกเลยครับกิลเนี่ยหลักๆเลยสำคัญมากๆหากิลดีๆอยู่นะครับ active ได้หลายคนเพราะว่าเวลาตีบอสกิลเนี่ยจะได้ช่วยกันนะครับเพราะว่ามันตียากเกินและอีกส่วนหนึ่งครับหลักๆเราเนี่ยจะหาได้จากตัว dungeon ครับ dungeon เนี่ยมันจะมี dungeon ที่สามารถฟาร์มตัวพาไพรัสได้ครับนี่เห็นไหมดัน 30 นะครับที่เราจะสามารถหาพาไพรัสได้ก็คือดันรายสัปดาห์นั่นเองครับถามว่าดัน 40 มีไหมไม่มีนะครับดัน 40 นะทุกคนเห็นไหมดัน 40 ไม่มีนะครับและทีนี้นะครับดันสัปดาห์เนี่ยเราก็สามารถฟาร์มได้เหมือนกันครับจากดัน 30 นะดัน 40 นะครับเราก็สามารถฟาร์มได้เหมือนกันดัน 40 เราก็สามารถฟาร์มหาพาไพรัสได้เหมือนกันครับอันนี้ก็จะเป็นโทเค็นหลักๆที่จะใช้ในช่วงต้นเกมเลยก็ว่าได้นะครับเอาละครับทีนี้เรามาพูดถึงในส่วนของโทเค็นนะครับโทเค็นที่ 4 นะครับที่ผมจะพูดเนี่ยก็คือโทเค็น Feather หรือชิ้นส่วนท้องฟ้านะครับเป็นชิ้นส่วนปีกเนี่ยเอาง่ายๆนะครับผมขอพูดอย่างนี้แล้วกันชิ้นส่วนปีกหรือเหรียญ Feather ครับหาได้จากที่ไหนเราไปดูกันครับสำหรับดันรายสัปดาห์ครับมันคือดันวัตถุดิบนั่นแหละมันได้จากเริ่มตั้งแต่ดันเลเวล50ครับถ้าเราอยากจะหาโทเค็นของ Feather เนี่ยเราต้องมาที่เลเวล50เลยนะทุกคนแต่เลเวล40เนี่ยก็ไปได้ครับไปตรงไหนเดี๋ยวผมพาเพื่อนไปดูครับเอาล่ะให้เราเนี่ยไปที่ในเมืองนะครับไปที่ไหนก็แล้วแต่ให้เราเข้ามาที่เมืองหลักครับผมพอเราเข้ามาที่เมืองหลักเนี่ยให้เพื่อนสังเกตสัญลักษณ์อย่างนี้นะครับก็คือสัญลักษณ์รูปดาบที่ผมบอกนั่นแหละครับให้เราเข้าดัน 25,000 ครับ 25,000 เนี่ยมันจะ drop เป็นเหรียญ Feather ให้กับเราครับใน dungeon นะแล้วแต่ดวงใครดวงมันครับว่ามันจะ drop หรือเปล่าถ้าเราอยากจะหาโทเค็นนี้นะครับซึ่งโทเค็นเนี่ยผมบอกเลยครับดันนี้เนี่ยมีเกือบทุกโทเค็นเลยก็ว่าได้มีเกือบทุกโทเค็นเลยก็ว่าได้ครับนอกจากโมริออนและก็ในส่วนของเหรียญโครนะครับหรือเหรียญ diamond นั่นแหละเราก็ไม่สามารถหาได้นะ นอกนั้นก็คือหาได้จากในดันนี้เลยอ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันครับนี่คือตัวเหรียญนะครับเหรียญหรือเหรียญโทเค็นนะครับ Fletcher นะก็คือตรงนี้นะครับถามว่าอ่ะแล้ว Fletcher เนี่ยมันไปฟาร์มอ่ะแล้วเขาจะฟาร์มมาทำอะไรใช่ไหมครับเนี่ยเราให้เรากดตรงนี้ครับก็คือนำมาสร้างเป็นลูกแก้วตรงนี้ครับเห็นไหมมันก็จะเป็นวัตถุดิบในการสร้างลูกแก้วครับและลูกแก้วนะครับเขาจะไปทำอะไรก็คือเขาจะเอาไป craft เป็นปีกทองนั่นเองครับผมซึ่งมันเป็นวัตถุดิบหลักในการทำปีกทอง เห็นไหมทำไมโทเค็นนี้มีมูลค่านะครับก็คือโทเค็น Fletcher เป็นชิ้นส่วนปีกง่ายๆเลยก็ว่าได้ครับเพราะว่าต้องเอาไป craft สีทองนะครับพอเรา craft สีทองได้แล้วเนี่ยเราก็ค่อยนะครับนำมาทำเป็นปีกทองนี่เองอันนี้สุลต่านเขาจะใช้กันเราก็ไปหาให้สุลต่านนะครับ <laughs> สำหรับ Fletcher นะทุกคนนะโอเคนะครับเพื่อจะรู้แล้วนะถามว่ามันถ้าเราเข้ามาในดันเนี่ยมันมีให้เราแลกหรือเปล่านะครับเรากดเข้าไปดูก็ได้นะครับนี่เห็นไหมในดันเนี่ยไม่มีแลกนะครับมีแค่ตัวโทเค็นนี้โทเค็นเดียวนะที่สามารถแลกได้นะครับแล้วก็ตรงนี้นะ แต่ Fletcher ไม่สามารถแลกในตรงถุงมือได้นะครับต้องไปฟาร์มเอากับมอนนะทุกคนนะถามว่าเลเวล45มีไหม45ก็มีนะครับนี่เห็นไหมมันเริ่มมีตั้งแต่เลเวล40เลยครับ40 40 45 50 55นะครับมันก็จะไล่ตาม step ที่เราสามารถฟาร์มได้นั่นเองครับเอาละครับต่อมาก็คือโทเค็นน้ำตาเยือกแข็งหรือโทเค็น Tear ครับโทเค็น Tear ครับอย่างที่ผมบอกนะมันก็คือได้จากในดันตรงนี้แหละเหมือนกันครับก็คือดัน PK นะทุกคนนะเริ่มตั้งแต่เลเวล40เลยทุกคนเนี่ยเห็นไหมน้ำตาเยือกแข็งนะครับตรงนี้แหละอันนี้ก็คือโทเค็นเหมือนกันครับถามว่ามันเอาไปทำอะไรใช่ไหมให้เรากดไปเลยครับดูดิของสร้างครับเยอะแยะมากมายครับของจำเป็นทั้งนั้นให้กับสุลต่านใช้ครับโอเคครับจากนั้นนะถามว่ามันหาได้จากที่ไหนได้บ้างนะครับสำหรับโทเค็นน้ำตาเยือกถ้าเรากดไปตรงนี้ก็ได้ครับมันคือ dungeon นั่นเองครับ dungeon บอสนั่นเองนะบอสกิลครับทุกคนถ้าเราไปฟาร์มบอสกิลนะทุกคนเราก็สามารถได้ drop ในส่วนของโทเค็นนี้ได้เหมือนกันนะครับเป็นของสำคัญนะทุกคนนะจะไปต้องหาครับกิลเนี่ยเป็นอะไรที่สำคัญมากๆนะมีกิลดีก็หาของได้ง่ายมากขึ้นครับดันตรงนี้ก็มีเหมือนกันและอีกตรงหนึ่งครับเราสามารถหาได้ด้วยเหมือนกันนะสำหรับน้ำตาเยือกแข็งโทเค็นนี้ครับให้เราสังเกตตรงที่ฟาร์ม ประจำสัปดาห์ครับที่จะมีให้เราครับให้เราเลือกมาที่เลเวล40เลเวล50นะครับเห็นไหมมันก็จะเริ่ม drop แล้วเป็นน้ำตาเยือกแข็งครับ50นี่โอ้โหใช้ระยะเวลาเกือบ2เดือนเลยนะครับทุกคนถึงจะมาถึงได้นะ แล้วก็ในส่วนของดันประจำสัปดาห์ครับดันประจำสัปดาห์เนี่ยให้เราติ๊กดูอย่างนี้นะครับเห็นไหมมันได้จากที่ไหนดูดิมีกี่โทเค็นนะครับให้เรานับเอาเองเลย1โทเค็น2โทเค็น3โทเค็นครับโอ้โหในนี้มีตั้ง3โทเค็นเลยนะดัน50งั้นก็แสดงว่าเลเวล50เนี่ยยิ่งเราไปถึงไวนะครับเราก็สามารถหารายได้ได้เยอะมากขึ้นนั่นเองครับแรกๆเนี่ยดันขึ้นมาสักเลเวล40ก็ได้นะครับต่อมาก็คือบอสโลกนะครับบอสโลกเนี่ยมันก็ drop เหมือนกันเห็นไหมเหรียญเกียร์ก็ drop นะครับชิ้นส่วนก็ drop แล้วก็ ตาเปลี่ยนยศชั้นสูงก็ drop ครับแล้วก็น้ำตาเยือกแข็งก็ drop เหมือนกันเห็นไหมเยอะจัดที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ยใน6เหรียญเนี่ยมันคือเหรียญรองนะครับแต่เหรียญหลักเนี่ยก็คือเหรียญโครครับเหรียญโครตรงนี้ครับได้จากที่ไหนได้จากตัว diamond ครับก็คือที่เราขายเพชรได้จากตลาดกลางนั่นเองครับตรงนี้แหละคือดันโทเค็นหลักๆครับเนี่ยถ้าสมมุติว่าเราขายได้อย่างนี้นะครับเห็นไหมโทเค็นของเราก็จะเก็บสะสมอันนี้แหละที่จะเอาไปแลกเป็นเหรียญโครครับมันคือใช้ diamond หลักๆเลยและเป็นตัวที่ถูกใช้เยอะมากที่สุดสุลต่านเนี่ยเขาก็ต้องเติมเหรียญโครครับเข้ามาเป็น diamond เพื่อที่จะเอามาซื้อของนะครับผมเห็นป่ะมันสำคัญจริงๆครับสำหรับ diamond มันคือเงินเป็นตัวแก้ปัญหาได้ทุกอย่างเลยครับ เขาก็มีข้อแม้นะครับบอกว่าถ้าสมมุติว่าเหรียญโครมีราคาต่ำถึง 0.5 ดอล1เหรียญต่ำกว่า 0.5 ดอลเขาจะทำอะไรครับก็คือเขาจะระงับนะครับ การถอนของเราเนี่ยจนกว่าราคาจะกลับเข้าสู่ช่วงปกติเพื่อรักษาเสถียรภาพนะครับของโทเค็นโคร โอเคไหมครับเพื่อนๆอันนี้ก็ ผมฟังแล้วผมก็ชื่นใจนะเพราะว่า เขามีตั้งเกณฑ์กำหนดไว้อะว่าราคาต่ำสุดเนี่ยก็คือ 0.75 ดอลครับของเหรียญโคร ตกไปกว่านั้นนะก็คือทุกคนไม่สามารถถอนกันได้ครับไปเทรดกันเองนะ ถ้าตกกว่านั้นนะก็คือไปเทรดกันเองเลยนะครับประมาณนี้ถือว่าเป็นเกมที่ค่อนข้างดีพอสมควรนะครับสำหรับเรื่องของโทเค็นเนาะเอาล่ะครับใครสงสัยอะไรสำหรับคลิปนี้ครับผมพร้อมที่จะ แนะนำให้กับเพื่อนๆได้ทั้งหมดเลยครับสำหรับข้อมูลเกม Night Crows ก็อย่าลืมครับใครที่อยากจะเข้ากิลด์สายฟาร์มสายหารายได้พิเศษอย่างเดียวครับไม่ได้เกี่ยวกับการทุบตีกับคนนะครับก็สามารถเข้ามาที่ Discord ผมได้นะครับเกมเปิดเราจะสร้างกิลด์ที่ใช้สำหรับฟาร์มของและหารายได้ครับไม่เกี่ยวกับการ PK หรือตีคนนะครับใครที่ชอบตีคนไม่เหมาะนะครับที่จะอยู่กิลด์ผมเนาะผมจะสร้างกิลด์เฉพาะเป็นกิลด์ในการหาเหรียญอย่างเดียวครับฝากไว้แค่นี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยครับ